กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวและหลวงปู่ทวด ครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายติพร ยิบไพศาล ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัมมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมกขะถัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตะเขจันตลิเขวิมาเนทีเประเถจาคาเมตลุวนาคาเนเคหะวัตุเมเขเตภุมาจันตุเทวาชลถาลวิสเม ยักขะคันธพับนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวราจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลยมทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินาปูเรตวะปารมิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวชนะมหาโหตุสัพพุปัทถวามหากรุโกนาโถหิตายะสัพพะปานินาปูเรตวะปารมิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวชนะมหาโหตุสัพพุปัทถวา มหากรุโกนาโถอิทะสุขายะสัพพะปานินาปูเรตวะปารมิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวชนะมหาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยภควาสักเกสุวิหารติกัปเปลาวัตถุสมิงวานมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติมัจจมติหิ ภิกขุสเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสสะหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสานิปริตาหนติภควานตาทัสนายะภิกขุสังฆจายอัตโขจตุนังสุทาวสากายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติมัจจามติหิภิกขุสเตหิสเพวะ อรหันเตหิทัสสะหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสานิปริตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจายนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกามิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยมติ อรโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภรวะปุริโสสัมมัติตังวาพหังปัสสารยะปัสสายิตังวาพหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อรโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวายกามันตังอทังสุเอกามันตังทิกาโขเอกาเทวตาภควโตสันนิเกมังคทังอวสี มหาสมัยโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตายเยวะปราชิตาสังคันติ อรโขปราเทวตาภควโตสันนิเกมังคทังอภาสีตันอภิโคสมาทาหังสุจิตตังอตโนชุกามะกังสุ สาระทิวาเนตานิกเหตวานิยานิละขันติปันติตาติ อรโขปราเทวตาภควโตสันนิเกมังคทังวาสิชตวาคีรังชิตวาปริคังอินทคีรังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจกุมาตาสุทันตาสุสุนาคติ อรโขปราเทวตาภควโตสันนิเกมังคทังวาสิเยเกจิพุทธังสนาคตเสนาเตคมิสันติปายาภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อรโขภควาวิภูมันติสีเยภูเอนะภิกขเวทัสสสุโลกัทรุสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวเหสงอติตามมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามยวะเทวตาสันนิปริตาเหสงสยถาปิไมหังเอตาละหิยเยปิเตภิกขเวภวิสันเตนาคตามมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรามยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาละหิยจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมาลสิกโรธาภาสิสามิเตเอวัมพันเตติโขติภิกขุภควโตปัจจโสสมภควายตัทวจะ สิโลกามนุษย์กสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตัมมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวามเนกเปราวัทเวตโตมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอตปปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปะโตระหุยานังอวนุสานาทัสนังอเปเกสตามะทังคุงสาสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสาสานัง อมนุสานามัทังสงอเปเกนันตามัทังคุงทิสาสภาพุดาหุงตันจัสพังอภิญญายาววกิตวานะจโกมาตโตมันตยิสถาสวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตชนาถาภิกโวเยวหังกิตยิสามิคิราหิตอนุปปโสสัตตาสาสาวยคากุมากเวลาวัฏวายเตมันโตชุติมันโต วานามันโตยัสสิโนมอธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังชาสาสาเหมวัตายขานาตะวันนิโนเตมันโตชุติมันโต วานามันโตยัสสิโนมอธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิลาติสาสายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมอธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสสาสาสายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมอธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมอธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคายโกเวปุรสานิเวสนาพิญโยนังสตาสาสังยคานังไปรุปัสติกุมพิโลราชคาหิโกโสปคาสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทัตตารัตโถปสาติคันธภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหวนธนามามัทวลายติมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนังทักขินะจทิสังราชาวิโรโหตปัสสาติกุมารนังอธิปติมหาราชา ยสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะวนธนามามัทลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาตินาคานังอธิปติมหาราชา ยสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะวันธนามามัทลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตปัสสาติกยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหวันธนามามัทลาอิติมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตารัตโถทักขิเนนาวิโรโกปชิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาธนารามานาอนังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสากุวจานิกาสธามายากุเปรุเวเปรุวิวุจาวิโตสหจันทโนกามเสโถจากินุมันดุนิมันทุจปานาโทปามโยจเทวสุโตจมาตริ จิตตเสโนจคันนโพนโรราชาสโนจโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพลูสุริวะสุริยวัจสายเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุพิโมธามานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อาถาคุณภัสสานาคาเวสาราสาตัญญกากัมภารัสสาตราคูปยคาสหายติพิยมุนาทัตตารัฐาจาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนวานาโคโสปคาสมิติวนังเยนาคาราเชสาสหันติทิพาทิชาปคีวิสุทธาจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปตตจิตาสุปนัยอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปนโตเขมามากาสีพุทโธสานาหิวจหิอุปหายันตานาคาสุปนาสานามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิตา ภาตโรวสาวเสเตติมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาอาสุราธนเวคัสสาเวปจิตติสุจิติจะปหานโทนามุจิสาสตัญจะภาริปุตตานังสเพเวโรจนามกา สันนหิตวาภาลิงเสนังราหูภัตตมุปาคมุงสสมายโยธานิพันนันเตวิคุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมงวรนาวนาเทวาโสโมจยาสสาสาเมตตากรุณากายิกาโคเดวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายสเพนะตวนิโนเตมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมทามนาภิกามงภิกุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทุเวยมาจะทันสุปนิสาเทวาจันทามคูปรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปรคิตา นักขันตานิปุรคิตวาคูมันทวรากาวาสุนังวาสโวเสโถสกโกปะคาปิญญโททัสเสเททัสทากายสเพนะตวนิโนติมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกามงภิกนังสมิติวนังอาถาโคสาโพเทวาชาลามคิสิขาริวัตริตกาจาโรชาจาอุมมาวุภานิพาสิโน วรุณาสาธรรมาจารุตาจาเนชกาสุเลยยารุจิราโควาโควาสมเนสิโนทัสเสเททัสทากายสเพนะตวนิโนติมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกามงภิกนังสมิติวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตมาขิฏฐาปทุสิกาโควาโคมาโนปทุสิกาถาคุหรายโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปราคามาปราคาโคเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายสเพนะตวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกามงภิกุตังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาโคเวขนาสาสาโอตาตาไคหัมปะมุขาอาโกเทววิจักขณาสถามันตาหารกชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปยโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายสเพนะตวนิโนติมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนวัฏมนาภิกามงภิกุนังสมิติวนังเขมยาตุจิตตายามากัตกาจายสัสสิโนสามิตการามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาโค อาถาคุปรานิมิตาทัสเสเตทัสทากายสเพนะตวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนวัฏมนาภิกามงภิกุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายสเพนะตะวันนิโนนามันวายนาคันจุงเยจันเยสติสาสาปุถาชติมาคีรังโอคตินามนาสวัง ทักเขโมคตลังนาคารจันทวชิตาตุตังสุภมาปารามันโตจัปุตไตติมโตสาคนังกุมาโลติโสจาโสปะคัสสมิติวนังสาสาภามาโลกานังมามภามาทิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมายกายโยยัสสสิโสทัสเสตถาอิสราโกปเจกวัสวัติโนเตสัญจามัชตวหคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสเพภิกันเดสิเนเทเวสภามะเก มาลเสนาภิกามิกัน ปัสสะกันหสามัทยังเอธาคันธาปันธาลาเคนาพันธามาทโวสมันตาปริวาเลธามาโวมุจิกะโกจินังอิติตถามาเสโนกันหเสนาเปเสยิ ปานินาตรามหาจัสสลังกตวานาเพระวังยถาภูสโกเมโขธนายันโตสวิจโกตถาโสปจุทวติสังกุโทสยังวเสตันจัสสะพังอภิญญายะ วาวคิตวานาจกุมาตโตมันติสัทธาสวเกสัสเนรเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะ อัตตปามะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตาราเกหิปักกามุงเนสาโลมัมปิอิชยุงสเพวิสิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาพุเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธตยสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวนารยปารเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตงคังหาจะสพมมชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธานิธานิอุดทิวทินาทีนาทีชยชยข้าคนละตนละนิสายนิรันสายเสนาในเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปีศาจจัพุตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานามุขชา ชยชยวรุณามุขสาตาชิต ชยชยจัมปา ทินาคากุลคันถกชยชยคัชคนนตุลงสุกาลาภุชงสีหพยคาติปาชยชยวรุณามุขยาตาชิตาชิตาเสนาลา นาลีสุปุณณสุทินาดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชยชยธรณีสารตินสาธาชยชยมังกราชรัญญาภวเขชยชยวรุณายเขชยชยรักเสสุรพุตตเตชา ชยชยพัมเมนทัคนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอาหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหสุโรฮาโลฮาลินเทวาชยชยมะพัมมาสุรโคชยชยนาโควิรุภโกวิรุปโขจันทิมาลวิ อินโทจาเวนัตโยจักเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตาลัทโกอัฏฐารัสสะมหาเทวาสิทธิตาปาสาอาทโย อิสิโนสวกาชะพาชยรามโมหวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะสยโสถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชยปีพุทธศาสีมโตยังมรัสสะจะปาปีมาโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปวตาชยตถาพัมมคณามเหสิโน ชยปีพุทธศาสีมโตยังมารัสสะจะปาปีมาโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปวตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชยปีพุทธศาสีมโตยังมารัสสะจะปาปีมาโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปวตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยปีพุทธศาสีมโตยังมารัสสะจะปาปีมาโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปวตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชยปีพุทธศาสีมโตยังมารัสสะจะปาปีมาโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปวตาชยตถานาคาคณามเหสิโน ชยปีพุทธศาสีมโตยังมารัสสะจะปาปีมาโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปวตาชยตถา สัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนัตถิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปะทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปาณิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ภะรันตะเถ ปะทักขิเน เออัฏฐารัฏฐา สุขิตาวิรุฬหา พุทธัสสาสเน อโรคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุ ภนโต เยเทวาสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสตาโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพพทา รักขันตุ สัพพสัตตานัง รักขันตุ ชินะศาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสัง สัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจาสัพพทา กายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมานิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยภควาสวัตถิยังวิหติเจตวันเนอารากับกิน ทิกัสสาราเมตันตะโขภควาภิกขุมันเตสิภิกขวติภาทันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจสสุภควาตถวจะ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาตตุธรรมติตตาธรรมานิยามาตาสัพเพสังขารานิจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชเตอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตางิตะกะโรติสัพเพสังขารานิจติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาตตุธรรมติตตาธรรมานิยามาตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาตตุธรรมติตตาธรรมานิยามาตาสัพเพธัมมานัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิทัมมวจจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาตีตังนาวาคามยานะปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปตัญจานะคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามานุภูเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจามาตปังโกชัญญามนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงโหรตามรันนิตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิต ตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยจีรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตาวิญญาโนครันปราศจากวิญญาณชุโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเถวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันเอทิเมเอตถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตติกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวา อัสมิงฐาเนอธิคตาธิคายิกาสตาหนตุสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุสัพเพ ญาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุสัพเพอญาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุสัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุกิตาหนตุทุกขามุจันตุสัพเพนักขตาสุกิตาหนตุทุกขามุจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุสัพเพสัมมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหาราวสินีทูเปคะเลโปดิงกะเลตยิงตยิงตาธรรมาทะเนนะภวันตุโพชิตาโสถิงกโรนเตทะ วิหารามันทะเลเถราจามาชานวกาจาภิกขโวสารามิกันธนาปฏิปัสสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสราสปานาภูตาสุกิตาวันเตชาราภุชาเยปิจาอันทสัมภวา สังเสทชาตาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมาวราปฏิจเตสพเพปิทุกขสักกรันตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโขวะอัทายะจาหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธโมสัพเพเพปิธัมมาเจโนวุทิงสัมปปุเนยมะธัมเมอริยปะเวทิเต ปัสสนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสามาทาราปเวชันโตกาเลเทวปวัสตุวุธิภาวายัสสตานังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอันทชังนิจังละขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนตาวจาจามเหหิ สัมปทาบุญญาสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทานันตุสัทธายสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันต ละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังพลังอาหันตานันจะเตชนะละขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังหันอาหันตานันจะเตชนะละขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันพันธามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่น ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ